เรารู้หรือยังคะว่าถ้าหลังเกษียณเรามีชีวิตอยู่อีก 20-25 ปี เราจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ เก็บยังไงทำไมจะต้องเก็บเงินเกษียณเพิ่ม ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บขอใช้ชีวิตก่อน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ penpisutstory นะคะ วันนี้ทรายอยากจะมาพูดเรื่องเงินค่ะ เรื่องเงินวันนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญกับทุกๆคนนะคะ เพราะว่ายังไงนะคะ ทุกคนก็จะต้องได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณ หัวข้อนี้นะคะ เป็นหัวข้อที่มีแฟน penpisutstory นะคะ แนะนำให้ทรายได้ทำคลิปนะคะ การวางแผนเกษียณในวันนี้นะคะ จะเป็นการวางแผนเกษียณในระยะยาวนะคะ ไม่ใช่การวางแผนเกษียณเพื่อรวยเร็วนะคะ นอกจากนี้สิ่งที่ทรายจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทรายได้เรียนรู้มานะคะ ในเรื่องการวางแผนการเกษียณจากคอร์สวางแผนการเงินโค้ชหนุ่มนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินทรายพูดถึงโค้ชหนุ่มบ่อยแล้วนะคะทรายแค่เรียนกับเขานะคะเขาไม่ได้มาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินอะไรของทรายนะคะ แล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ที่ทรายได้เรียนรู้มาจากคนอื่นนะคะ ซึ่งทรายได้ปรับใช้ในการวางแผนเกษียณของตัวเองค่ะ การวางแผนเกษียณนี้นะคะ เป็นมุมมองของ penpisutstory นะคะทรายเนี่ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน ดังนั้นถ้าใครอยากจะรู้ลึกมากขึ้น รู้จริงมากขึ้น ควรจะศึกษาข้อมูลด้วยตัวเอง หรือว่านะคะ ถ้ายังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีเงินเกษียณเท่าไหร่ อาจจะติดต่อหน่วยงานนะคะ ที่ดูแลเงินเกษียณที่เราเก็บทุกๆเดือนค่ะ หรือถ้าใครจ่ายได้นะคะ ก็อาจจะปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงิน ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจการวางแผนการเงินการเกษียณมากขึ้นค่ะ หวังว่าสิ่งที่จะแบ่งปันวันนี้นะคะ จะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นนะคะ จะเป็นไอเดียคร่าวๆของการวางแผนเกษียณนะคะ ให้กับบางคนได้หันมาดูการเกษียณ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มทำงานมา ยังไม่รู้เลยว่าการวางแผนการเกษียณเป็นยังไง เราจะเพิ่มเติมเงินที่เราเก็บได้ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ ข้อแรกทำไมเราต้องวางแผนการเกษียณนะคะ ซึ่งทรายก็คิดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทรายก็คิดว่าเราแต่ละเดือนเนี่ยเราจ่ายประกันสังคมไปแล้ว แล้วทำไมเราจะต้องเก็บเงินเกษียณเพิ่มนะคะ ข้อแรกเลยก็คือว่าเงินที่เขาเก็บเรานะคะ ในแต่ละเดือนไม่ว่าจะเป็นกบขหรือเป็นประกันสังคมต่างๆนะคะ เงินที่เราได้ตอนที่เราเกษียณเนี่ยจะเป็นเงินส่วนใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนถ้านายจ้างไม่ได้สมทบเพิ่ม เป็นเงินที่เขาจะให้เราเพื่อค่าใช้จ่ายที่เป็นแค่พื้นฐานนะคะ มันอาจจะไม่ได้เยอะหรือเพียงพอกับรูปแบบการใช้ชีวิตของเราไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ แล้วมีเงินเฟ้อขึ้นมาอีก เราอายุยืนขึ้นมาอีก เราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะการวางแผนเกษียณคืออะไร การวางแผนเกษียณเนี่ยก็คือการที่เรานึกภาพว่าหลังจากที่เราทำงานครบจบแล้วนะคะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยเราอยากที่จะมีชีวิตยังไงค่ะ แล้วเราจะทำยังไง เราจะวางแผนยังไงดี เพื่อให้สิ่งที่เราตั้งใจไว้ หรือหลังจากที่เราไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยเราอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน เราจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ สิ่งที่ควรทำนะคะ เพื่อให้การเก็บเงินเกษียณสำเร็จนะคะ ข้อ0ก่อนค่ะทุกคน เราจะต้องอยากที่จะทำค่ะ เราจะต้องเปลี่ยน mindset ที่ว่าเฮ้ยเงินเดือนมีแค่นิดเดียวเนี่ยจะเก็บยังไงไหวไม่มีจะเก็บแล้ว แค่จะกินยังไม่พอกินนะคะ ทุกคนถ้าเรามี mindset นี้เราก็จะไม่ได้เริ่มเก็บค่ะ เราเปิดใจนะคะ ที่เราอยากจะเก็บเงินเกษียณนะคะ เพราะว่าข้อ1คือเราต้องเริ่มเก็บเงินเกษียณให้เร็วค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนแรกที่ทำงานนะคะ เพราะเราเนี่ยจะได้เก็บทีละน้อยสะสมไปเรื่อยๆ สะสมสม่ำเสมอนะคะทุกคนเพื่อที่จะทำให้เงินเกษียณก้อนนั้นเป็นก้อนที่ใหญ่ได้มากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยทีหลังนะคะ แต่ว่าคนที่เริ่มเก็บช้าก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะทรายก็เริ่มเก็บช้าเหมือนกัน ตอนแรกที่ไทยเนี่ยทรายเป็นข้าราชการทรายก็เก็บกับกบขแต่พอลาออกมาทรายก็นำเงินนั้นออกมาหมดเลยนะคะ แล้วก็เอาไปใช้หนี้ค่ะ เอาไปใช้หนี้บริโภคเนาะเสียดายเงินนะคะ ตั้ง 40,000 กว่าบาททำงานแค่ 3 กว่าปีได้เยอะเนาะถ้าคนที่เริ่มช้าค่ะทุกคนก็ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะ 1. ขยายอายุการเกษียณของเราออกไปได้นะคะ 2. เชื่อมโยงกับข้อเมื่อกี้นะคะ ก็คือว่าถ้าเราเริ่มการเกษียณช้า สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ก่อนหน้านั้นน่ะเพื่อที่จะทำให้การเก็บเงินเป็นไปได้มากขึ้น ก็คือเราควรจะผ่อนชำระหนี้ให้หมดก่อนวัยเกษียณแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่มีหนี้โดยเฉพาะหนี้บริโภคนะคะหนี้บัตรเครดิตต่างๆเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายในวัยเกษียณน้อยลง ซึ่งหมายถึงว่าเราจะไม่ต้องเก็บเงินเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นสำหรับคนที่อาจจะเริ่มเก็บช้าหน่อยก็คือ ถ้าเราไม่มีหนี้แล้ว วิธีก็คือว่าเราก็มาดูว่าเรามีเงินเก็บอะไรบ้างนะคะ ก็นำเงินนั้นมาลงทุน หรือว่านำเงินนั้นไปลงทุนกับอะไรที่จะเป็นเงินกลับมาให้เราใช้และมีสภาพคล่องนะคะ ข้อ 3 เรียนรู้ที่จะลงทุนหาประสบการณ์ สร้างประสบการณ์ในการลงทุน ถ้าเราเริ่มเก็บเงินเกษียณเร็วเราอายุน้อยเนี่ยทุกคนเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสนะคะ ได้ทดลองผิดลองถูกเนี่ยมากกว่าคนที่อายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยภาระเราก็อาจจะเยอะขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าโอกาสเราจะปิดเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ ถ้าเราเริ่มเร็วอะค่ะทุกคนเรามีเวลาในการที่จะลองผิดลองถูกนะคะ ดังนั้นก็ให้หาประสบการณ์ในการลงทุนหาวิธีการออมต่างๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยได้ผลประโยชน์จากการออมเงินของเรานะคะ แล้วถ้าใครใช้หนี้หมดนะคะ ก่อนที่จะเกษียณเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สบายนะ ตอนเกษียณมาเราจะได้ไม่ต้องแบบเหนื่อย เราจะได้ไม่ต้องทำงานถ้าเราไม่อยากทำนะคะ ข้อ4ค่ะใช้เงินนะคะ ให้ต่ำกว่ารายได้ค่ะ ข้อเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าเราทำได้นะจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ เราแทบจะไม่ต้องทำ budget อะไรเลย คือทุกคนคะบางทีถ้าเราอายุน้อยหรือว่าเรายังไม่ค่อยรู้เรื่องการเงินเนี่ยเราก็มันมีช่วงหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่เราหลงทางเห็นว่าภาพลักษณ์หรือว่าอะไรดีๆ เหมือนที่คนอื่นเขามีกันอะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบโอเค สังคมจะยอมรับเรา หรือว่าเราอาจจะยอมรับตัวเอง แต่สายรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะทำให้รู้สึกหอมมันเท่ากับการมีเงินในกระเป๋าแล้วไม่มีใครรู้ว่ามีเท่าไหร่อะค่ะทุกคนสายรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันดีเนาะแล้วก็เพิ่งได้มาเรียนรู้ไม่นานเนี่ยค่ะ ข้อ 5 พยายามลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นค่ะข้อนี้เป็นข้อที่ยากเนาะสายก็เข้าใจนะคะ แต่ว่าสายคิดว่าถ้าเรารู้อะค่ะทุกคนว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราชอบที่จะใช้จ่าย เราก็โฟกัสตรงนั้น แล้วก็วางงบในการที่จะใช้จ่าย เราก็จะได้ใช้จ่ายบ้างไม่ใช่ว่ามัวแต่เก็บเงินเก็บเงินเกษียณเก็บเงินเพื่ออนาคตแล้วในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ enjoy อะไรเกี่ยวกับชีวิตเลยเนี่ยก็ไม่ใช่นะคะ คือแค่ว่าเราจะต้องวางแผนจัดลำดับความสำคัญ แล้วก็ใช้เงินให้ตรงจุดนะคะทุกคนจะทำให้แผนเกษียณของเราเน่ะเป็นไปได้ แล้วเราก็ยังมีโอกาสได้ใช้ชีวิตด้วยนะคะ ข้อ 6 ถ้าได้เงินเพิ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนเพิ่มโบนัสต่างๆนะคะ ให้เก็บเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เนาะอาทิตย์ที่แล้วใส่ ได้เงินนะคะจาก tax refund ดีมากนะคะรู้สึกดีแต่ว่าก็เก็บเงินพวกนั้นนะคะไว้ในบัญชีต่างๆนะคะที่เราตั้งใจจะเก็บเงินไว้แต่ว่าใกล้วันเกิดลูกสาวลูกชายทรายก็ใช้เงินก้อนนั้นนะคะในการที่จะซื้อของขวัญวันเกิดให้พวกเขาเนาะก็ทำให้ลูกมีความสุขเราก็มีความสุขในการช็อปไปด้วยนะลดการใช้บัตรเครดิตนะคะใช้เงินสดดีกว่าค่ะทุกคนเพราะว่าการที่เราใช้บัตรเครดิตเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยใช้เงินมากกว่าปกตินะคะทรายไม่รู้ว่าทำไมคือทรายเข้าใจค่ะว่าเรามีเงินจะจ่ายบัตรเครดิตนะคะแต่ว่าถ้าเราใช้เงินสดเราก็จะใช้น้อยกว่าคือเหมือนกับว่าฉันมีเท่านี้ฉันใช้ได้เท่านี้มันก็จบตรงนั้นแต่ว่าถ้าเราใช้บัตรเครดิตเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันซื้อเท่าไหร่ก็ได้แล้วถ้าเราสะสมไปนานๆแล้วเราไม่มีเงินจ่ายเนี่ยมันก็ดอกเบี้ยมันก็สูงเนาะข้อ8เงินที่เราสะสมได้ค่ะทุกคนเราอยากให้ใครนะคะแม้กระทั่งลูกหลานค่ะเก็บไว้นะคะให้เราใช้หลังเกษียณค่ะเราไม่รู้ว่าเราจะอายุยืนเท่าไหร่นะคะโอเคค่ะทุกคนเรามาวางแผนเกษียณกัน ในการวางแผนเกษียณนะคะสิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือ 1. การประเมินรายจ่ายในแต่ละเดือนค่ะ เราต้องจำลองนะคะทุกคนว่าหลังเกษียณไม่มีหนี้แล้วจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะอาจจะเป็นอาหารสาธารณูปโภคค่าเดินทางค่ารักษาโรคแล้วอาจจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันลดลงค่ะที่เราไม่จำเป็นจะต้องมีแล้วก็คืออาจจะเป็นค่าเดินทางในการไปทำงานค่าซื้อเสื้อผ้าค่าดูแลลูกค่าผ่อนชำระบ้านรถยนต์แต่มูลค่าที่อาจจะสูงขึ้นก็อาจจะเป็นค่ารักษาพยาบาลประกันสุขภาพต่างๆที่อาจจะสูงขึ้นเพราะบางทีเนาะ30 บาทก็ไม่ได้รักษาทุกโรคนะคะทุกคนจะต้องเตรียมเงินตรงนี้ไว้ด้วยนะโดยสถิตินะคะหลังเกษียณแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายจะลดลงประมาณ 70-80% ข้อ 2 ปรับค่าใช้จ่ายนะคะให้เข้ากับเงินเฟ้อในอนาคตค่ะดังนั้นการคำนวณหาค่าใช้จ่ายจริงณวันเกษียณเราจะต้องมาปรับด้วยเงินเฟ้อทีหลังนะคะตัวอย่างนะคะทรายอายุ 39 ปีตั้งใจจะเกษียณอายุ 68 จะเหลือเวลาทำงานอีก 29 ปีตัวคูณเงินเฟ้อนะคะก็จะอยู่ในตารางที่ทรายได้มาจากโค้ชหนุ่มนะคะก็เป็นการประมาณการนะคะก็คือ 1.8 ในช่วงอายุ 30-39 นะคะก็จะได้จำนวนเท่านี้ค่ะพอเรารู้แล้วว่ารายจ่ายจริงเราเท่าไหร่เราปรับตามเงินเฟ้อเท่าไหร่แล้วเนี่ยเรามาดูกันค่ะว่ารายได้หลังเกษียณแล้วเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะคะรายได้เนี่ยอาจจะมาจากการทำงานหลังเกษียณนะคะการทำงานที่ยังไม่เกิดขึ้นเป็นแค่ไอเดียว่าฉันอยากจะไปเปิดร้านขายลาบนะคะเป็นศูนย์นะคะทุกคนแต่ถ้าเรามีอาชีพอยู่แล้วเราจะทำต่อค่ะอย่างเช่นถ้าบางคนอาจจะขายข้าวกล่องนะคะในวัยก่อนเกษียณแต่ตอนนี้ก็ยังขายอยู่แล้วจะขายในอนาคตเราก็รวมรายได้ก้อนนั้นได้นะคะมีบำนาญถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยสามารถดูวิธีการคำนวณจากกรมบัญชีกลางได้นะคะบำนาญชราภาพประกันสังคมประกันบำนาญก็คือเป็นประกันที่เราซื้อสำหรับเงินบำนาญค่ะอาจจะได้มาเป็นก้อนใหญ่ก้อนเดียวต่อปีนะคะแล้วเราก็มาหารใช้เอานะคะดอกเบี้ยและปันผลจากการฝากเงินการลงทุนต่างๆเงินจากค่าเช่าเนี่ยสมมติเราผ่อนบ้านหมดใช่ไหมคะหลังเกษียณมาถ้าเราไม่ต้องผ่อนแล้วเราก็จะได้เงินค่าเช่าเต็มๆนะคะค่าลิขสิทธิ์งานเขียนงานเพลงต่างๆค่ะรายได้แต่ละแบบนะคะก็จะมีวิธีการคำนวณนะคะแล้วเรามาเขียนนะคะว่าแหล่งรายได้ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างตึ๊ดๆๆนะคะพอเรารู้รายได้เงินที่เรามีนะคะ มาถึงขั้นตอนการคำนวณค่ะ ว่าเราจะต้องเก็บเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ เงินก้อนที่ต้องสะสมเท่ากับค่าใช้จ่ายจริง ลบรายได้หลังเกษียณคูณ 240 240 ก็คือ 240 เดือน ก็คือใน 20 ปีค่ะ นี่คือเงินทั้งหมดที่เราต้องมีนะคะ แต่เราไม่จำเป็นจะต้องหาทั้งหมด จากนั้นนะคะ ให้เรามาดูค่ะว่าเรามีเงินก้อนสะสมอยู่เท่าไหร่นะคะ ทั้งจากภาคบังคับแล้วก็เงินที่เราสะสมเองค่ะ ในภาคบังคับที่เราจะได้เงินนะคะ ซึ่งก็จะมีเงินชดเชยหลังเลิกจ้างเงินบำเหน็จชราภาพประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนบำเหน็จบำนาญราชการ ถ้าใครเป็นฟรีแลนซ์ที่อยากจะออมแล้วก็ให้รัฐบาลช่วยออมด้วยก็จะมีกองทุนการออมแห่งชาตินะคะ แล้วก็จะมีเงินที่เราสะสมเองอีกส่วนหนึ่งนะคะ ใครสะสมได้เร็วไม่ต้องผ่อนหนี้เยอะก็จะมีเงินก้อนนี้อยู่เยอะ การสะสมด้วยตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้าง เงินฝากสลากออมสิน สลากธกส พันธบัตร หุ้นกู้ฉันก็จะดูว่าพอหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่พอเราจะทำยังไงได้บ้าง ข้อ 6 นะคะ วางแผนการออมแล้วก็การลงทุนค่ะ มีวิธีไหนได้บ้างที่เราจะเพิ่มเงินตรงนี้ค่ะ ทุกคนที่มันยังน้อยอยู่หรือยังไม่พอนะคะ ถ้าเราเริ่มเร็วค่ะ เราจะมีเวลาในการเพิ่มเงินก้อนเนี่ยได้มากขึ้น แต่เราไม่ต้องเหนื่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเรามาเริ่มช้าอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ทุกคน แต่ก็เป็นไปได้เนาะ เดี๋ยวไซจะให้ดูตารางนะคะว่าถ้าเราออม 1,000 บาทในแบบที่ต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออมหุ้นนะคะ พันธบัตรต่างๆ ในระยะเวลา 10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปีเนี่ย เราจะได้เงินแตกต่างกันขนาดไหนค่ะ ปกติเมื่อก่อนนะคะไซจะคิดว่าไซอยากจะออมเฉยๆ เพราะว่ากลัวความเสี่ยงนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าออมเฉยๆอะค่ะ เงินไม่โต เงินเฟ้อก็โตขึ้น ค่าใช้จ่ายทุกอย่างโตขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยไซก็เลยจำเป็นนะคะ ทุกคนว่าเราจะต้องหาการลงทุนที่เราเข้าใจ เราสามารถที่จะลงทุนได้ในแบบของเรา อีกแนวคิดนะคะที่ง่ายกว่านะคะ ก็เป็นแนวคิดของคุณเดฟ รัมซี่นะคะ เป็นกูรูด้านการเงินจากประเทศอเมริกานะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในการวางแผนการเงินที่ชื่อว่า Baby Step นะคะเขาก็แนะนำว่า 1 เลยเนี่ยต้องเก็บเงินให้ได้ 1,000 ดอลลาร์นะคะ 2 จ่ายหนี้จิปาถะค่ะทุกคนให้หมด 3 เก็บเงินนะคะ emergency fund หรือเงินเผื่อฉุกเฉิน 3-6 เดือนของเงินเดือนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะอาจจะยังไม่ต้องผ่อนหนี้บ้านให้หมดก็ได้ค่ะ เริ่มเก็บเงินเกษียณค่ะ 15% ทุกคน 15% ซึ่งทรายรู้สึกว่ามันก็เยอะเนาะเราอาจจะปรับก็ได้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ต้องถึง 15% เนาะอันนี้แล้วแต่คนนะคะ แต่ถ้าแบบไม่อยากคิดเยอะก็คือฉันจะเก็บ 15% ฉันไม่มีหนี้หรือว่าฉันมีหนี้แค่หนี้บ้านนะคะหนี้รถฉันจะเก็บ 15% ฉันเก็บได้ อันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งเนาะทรายก็เก็บไม่ถึงนะคะทุกคนคือการที่อยู่รัฐสวัสดิการค่ะทุกคนเราก็จะมีเส้นทางหนึ่งคือรายได้ภาคบังคับเราก็มีอยู่ แล้วเราก็เก็บเงินเกษียณส่วนตัวของเรานะคะ คือเราก็คำนวณมาเมื่อกี้แล้วเนาะว่าเราต้องเก็บเพิ่มอีกเท่าไหร่เนี่ยเราก็เก็บตามนั้นนะคะ ไม่ว่าจะวิธีไหนนะคะ เรามาดูตัวเลขค่ะ ว่าแต่ละเดือนเราต้องเก็บเท่าไหร่ ถ้าแต่ละเดือนเราต้องเก็บ 2,000 เราก็เก็บ 2,000 ถ้ามีไม่ถึงเราก็ต้องหาวิธีเพื่อที่จะได้เงินก้อนนี้มานะคะ เรามาคิดถึงอนาคตและก็เป้าหมายในชีวิตบ้างค่ะ การวางแผนการเงินก็คือเป็นการวางแผนชีวิตอย่างหนึ่งนะคะทรายไม่ได้บอกว่าให้เราเนี่ยโอ้โห แบบว่า บ้าการออมเงินหรือว่าแบบออมแต่เงินไม่ใช้ชีวิตเลยไม่มีสังคมเลยไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ใช้ชีวิตในตอนนี้เลยนะคะทุกคนแต่แค่ให้เราวางแผนให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรารู้จักว่าอะไรเนี่ยสำคัญกับตัวเรานะคะจัดลำดับความสำคัญในชีวิตนะคะทุกคนทรายรู้สึกว่ามันจะมีช่วงเวลาหรือมันจะมีเส้นทางที่ดีกับเรา เราควรจะเปิดใจที่จะทำนะคะบางทีเราคิดว่าโอ๊ยแบบไม่เป็นไรอะยังไม่ต้องเก็บเดี๋ยวไปหางานใหม่ได้เงินเยอะขึ้นเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้นะคะทรายคิดว่าเก็บตอนนี้ค่ะทุกคนเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บไปเถอะค่ะดีกว่าไปเริ่มงานใหม่เราก็ไม่รู้ว่าภาระค่าใช้จ่ายต่างๆในอนาคตมันจะสูงมากขึ้นแค่ไหนนะคะดังนั้นการเริ่มจากวันนี้การทำให้สม่ำเสมอเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่เราจะวางแผนเกษียณนะคะสรุปค่ะทุกคนสรุปนะคะการวางแผนเกษียณเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวหรือไม่ใช่เรื่องที่ห่างไกลเกินไปค่ะทุกคนคือเป้าหมายบางทีมันก็เป็น challenge ที่สนุกสนุกบางทีเราคิดว่าเรื่องเงินนะคะทุกคนมันจะต้องเครียดเราจะต้องแบบไม่ใช้ชีวิตเลยเมื่อก่อนคิดอย่างนั้นว่าแบบโอ๊ยฉันทำไม่ได้หรอกฉันไปไม่ถึงเป้าหมายหรอกเก็บไม่ได้หรอกฉันเริ่มต้นมาแค่นี้เงินฉันไม่ได้เยอะแต่รู้สึกว่าการที่ทรายได้เริ่มแล้วก็การที่ออกไปหาความรู้ด้วยตัวเองนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยโหการลงทุนไม่เอาเลยนะคะกลัวความเสี่ยงรู้สึกว่ามันเป็นการพนันบางอย่างนะคะแล้วก็ไม่เข้าใจใครคุยอะไรกันก็ไม่เข้าใจรู้สึกมันเป็นภาษาต่างด้าวค่ะแต่ตอนนี้โชคดีมากๆนะคะทุกคนที่เราเข้าถึงข้อมูลได้เยอะมากค่ะทำให้ทรายเนี่ยมีเส้นทางนะคะมีคนที่เราฟังแล้วเรารู้เรื่องค่ะสำหรับทรายก็เป็นโค้ชหนุ่มนะคะที่เป็นคนเปิดเส้นทางทางการเงินทำให้ทรายเนี่ยปลดหนี้ได้นะคะแล้วก็ทำให้ทรายมีโอกาสได้มาแบ่งปันข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะกับทุกคนดังนั้นค่ะการจะวางแผนเกษียณง่ายๆนะคะตั้งเป้าหมายออมอย่างสม่ำเสมอแล้วก็นำเงินไปลงทุนให้ถูกวิธีค่ะยิ่งเราเริ่มเร็วเท่าไหร่เราจะมอบเวลานะคะให้เงินเราเนี่ยได้ทำงานแทนเราเนาะแล้วก็จะทำให้ชีวิตวัยเกษียณของเราเนี่ยมีความสุขมีอิสระมากขึ้นค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม Penpisut Story แล้วหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ค่ะอาจจะเป็นเครื่องเตือนใจแรงบันดาลใจเปิดโลกให้กับบางคนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย